เช้าแล้วครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:59 นาทีนะฮะ แล้วก็6 โมงเช้าเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมตื่นเช้าเป็นพิเศษนะฮะ เพราะปกติผมตื่นสาย โอเคครับ ผมกำลังจะ ยืดกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะฮะ โอเค เช็ดหน้าเซ็ตผมสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแซมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่นาฬิกาแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนติดนาฬิกามากนะฮะ โอเค ใส่เรียบร้อย โอเค เช็คเรียบร้อยครับ เสื้อผ้าหน้าผม เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารดน้ำต้นไม้ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดนี้เลยนะครับ ซึ่งขวดนี้ผมใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะฮะเนี่ยฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮะ ซึ่งตอนนั้นผมซื้อมาในราคา 120 บาทที่ตลาดสนามหลวง 2 กรุงเทพมหานครนะฮะ จะบอกว่าใช้นานมากๆนะฮะ ผมใช้แค่นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะผสมให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องเตรียมขวดนะฮะ ขวดเปล่านะฮะ ผมขอบอกว่าขอให้เป็นขวดน้ำอัดลมนะฮะ ถ้าเกิดใครใช้หัวฉีดละอองฝอยแบบผมนะฮะ เพราะว่า ผมเคยใช้ ขวดน้ำดื่มนะฮะ อย่างน้ำคริสตัล น้ำมินาเร่อย่างเงี้ย มันเกลียวที่หัวเกลียวมันไม่เหมือนกันนะฮะ มันเลยหมุนไม่ได้ ผมก็เลยลองใช้น้ำขวดน้ำอัดลมปั๊บ ได้ฮะ โอเคครับ ถ้าเกิดใครอยากจะหา ใช้หัวละอองฝอยแบบผมก็ไปหาขวดน้ำอัดลมเอาแล้วกันนะครับ ในวิดีโอนี้นะฮะ ขวดนี้ผมเป็นขวดน้ำอัดลมเป๊ปซี่ของเป๊ปซี่นะฮะ ขนาดผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 1.9 ลิตรมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ขั้นตอนแรกนะฮะ เรารินน้ำเข้าไปนะครับ เราใส่น้ำเข้าไปในขวดนะฮะ แล้วก็อย่าให้เต็มมากนะฮะ ให้มันเกือบเกือบเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราจะเผื่อเอาไว้เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้โห ลิ้นพันกันแต่เช้าเลย ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะ โอเค ระวังขวดน้ำให้เรียบร้อย โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนใช้ทุกครั้งอย่าลืมเขย่าก่อนนะฮะ ให้มัน ความเข้มข้นอ่ะของมันให้มันเสมอกันให้มันเท่ากันก่อน โอเค โดยปริมาณในการเทนะฮะ ประมาณ 2 ฝานะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เทในฝาผมกะประมาณเอานะฮะ ดมนิดหนึ่งชัดเจนนะฮะ ใครที่ไม่เคยดมก็แนะนำลองดมแล้วจะรู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอนิดนึงนะฮะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการฉีดพ่นเราก็ต้องทำการเขย่าขวดนะฮะ ให้น้ำกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันเข้ากันก่อนนะฮะ โอเค จังหวะนี้นะฮะ หมุนฮะ หมุนก็ให้พอแน่นอย่าแน่นมากนะฮะ เดี๋ยวเกลียวมันจะบิดเอาครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะ ของผมเนี่ยผมใช้มาประมาณ4ปีเช่นเดียวกันนะฮะไอหัวสปีดไอหัวสเปรย์ฉีดนะฮะ มันทำให้ไอซีลยางด้านในเนี่ยมันรั่วแล้วฮะเวลาฉีดน้ำมันจะมี น้ำย้อนกลับมาเห็นไหมครับอย่างที่เห็นนะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ทนมากฮะ ทนมากผมใช้มาประมาณ4ปี ก่อนจะฉีดเราลองเทสหัวนะฮะไอหัวนี้มันสามารถฉีดเป็นพุ่งยาวได้แล้วก็สามารถฉีดเป็นละอองฝอยได้นะฮะเราจะใช้หัวละอองฝอยนะฮะเพื่อให้ฉีดให้มันทั่วทั้งหัวไม้แล้วก็ให้ลงดินด้วยนะฮะโอเคแล้วก็ทยอยทำการฉีดนะฮะฉีดไปเรื่อยๆครับฉีดให้ทั่วไปเลยครับ ทั้งหัวไม้และดินนะฮะผมจะบอกว่าข้อดีของ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีหลายข้อมากเลยนะฮะอันดับแรกนะฮะถ้าเราฉีดลงดินเนี่ยมันสามารถไปปรับสภาพดินได้นะฮะถ้าดินของเราเนี่ยมีความเป็นกรดเกินไปเป็นด่างเกินไปมันไม่เหมาะกับการปลูกต้นไม้เนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะเข้าไปปรับสภาพดินให้มีความเป็นกลางนะฮะหรือค่า pH อยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 7 อันนี้โดยประมาณนะฮะ โอเคต่อไปนะฮะมันจะไปเพิ่มไนโตรเจนที่อยู่ในดินนะฮะไนโตรเจนคืออะไรไนโตรเจนก็คือเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของโปรตีนนะฮะที่ช่วยให้พืชเนี่ยมีสีเขียวนะฮะแล้วก็ช่วยเร่งในการเติบโตของต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถประหยัดค่าปุ๋ยได้ถึง 50% นะครับนั่นก็คือเรามี เงินเก็บจากการซื้อปุ๋ยนะฮะอันนี้ก็คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือการประหยัดปุ๋ยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะฮะมันไม่มีสารเคมีฮะปลอดภัยทั้งคนและต้นไม้ที่รักของเรานะครับ ต่อไปผมก็จะทำการฉีดไปเรื่อยๆนะฮะจนหมดขวดเลยนะครับผม ฉีดทั้งหัวไม้ ฉีดทั้งลงดินนะฮะเอาให้ทั่วเลยฮะเอาให้ชุ่มฉ่ำเลย จริงๆเวลาเนี้ยช่วงประมาณ6โมงเนี่ย ท้องฟ้ามันไม่ได้สว่างนะฮะที่เห็นสว่างเหมือนตอนเที่ยงเนี่ยเพราะว่าผม ปรับความสว่างของ กล้องเนี่ยให้มันสว่างชัดนะฮะไม่งั้น วิดีโอนี้มันจะดูมืดนะฮะ เราจะทำการฉีดไปเรื่อยๆฮะแวบ <laughs> หันมามองนิดนึงฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมถ่ายผมลืมกดถ่ายเลยฮะเสียเวลา อาจจะมีแง้มมาดู ที่กล้องสักหน่อยนะฮะ โอเค ฉีดไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถเสนอเข้ามาได้นะฮะทั้งFacebook ส่วนตัว ทั้งเพจแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ผมคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆนะฮะ ในการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะเผื่อใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ ลองดูลองทำตามผมได้นะครับ ง่ายๆประหยัดงบด้วย แล้วก็ ระยะเวลาในการฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยปกติผมจะฉีดเดือนละครั้งนะฮะหรือไม่ก็เดือนละ2ครั้งนะฮะโดยประมาณ จากที่ผมเคยฉีดมาสังเกตมานะฮะ ไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันสามารถเร่ง ให้ต้นไม้เราแตกหน่อ ได้ดีด้วย แล้วก็เร่งให้ออกดอกได้ดีด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องของการออกดอกเนี่ยมันต้องดูในหลายๆปัจจัยนะฮะทั้งสารอาหารดินแดดน้ำนะฮะอันนี้ต้องไปดู ในเรื่องนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการออกดอกนะฮะ ฉีดไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ใกล้จะหมดขวดแล้วครับ ทำยังไงก็ได้เอาให้มันหมดฮะ โฟกัสที่ต้นไม้นะฮะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ กราบขออภัยด้วย อี โอเคครับแล้วก็ ส่วนตอนนี้คือ ไอ้หลอดเนี่ยไอ้หลอดดูดมันดูดไม่ถึงก้นขวดนะผมก็เลยทำการเทไปเลยฮะ เทลงดินไปเลย ครับ ไม่เสียหายไม่มีข้อเสียเลยครับเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรอยู่แล้ว ส่วนการทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะเดี๋ยวผม ว่าจะทำในคลิปต่อไปนะฮะไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ง่ายๆครับส่วนผสมนะฮะเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆก่อนมีแค่ไข่มีน้ำปลา มี อะไรนะผงชูรส แล้วก็น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติประมาณนี้นะฮะ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเช็ดมือให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อความสะอาดและนี่ก็คือความชุ่มฉ่ำนะฮะที่ผมฉีด น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กับต้นไม้ที่ผมเลี้ยงไว้หน้าระเบียงนะฮะ ดูสดชื่นใช่ไหมครับทุกคน นี่ก็คือหยดน้ำที่อยู่บนถุงนะฮะถุงนี้ผมครอบไม้กราฟไว้อยู่มันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดูนะฮะ ส่วนต้นนี้เป็นเอสโตกิโกะนะฮะหน่อมาเพียบเลยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยฮะ นี่ก็คือหยดน้ำบนต้นคิงคองครับ เห็นไหมครับชุ่มฉ่ำกันไปเลยอันนี้ห้าภูแทรกนะฮะเป็นนูดัมแทงดอกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นก๊อจิฮะ สวยครับเมื่อก่อนราคาแรงมาก อันนี้เป็นพระเอกของเราในสวนนะฮะก็คือโออิบุเรนเซ ส่วนต้นนี้ก็เป็น โรเซ่นะฮะยิมโนครับ ส่วนอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะฮะไม่มีชื่อนะฮะโนเนมฮะแต่ก็สวยดีครับ ต่อไปก็คือ ฝันกลางวันครับเดดีม <laughs> โอเค แล้วก็ไอ้นี้นะครับ เป็นหน่อลุ้นคริสนะฮะ แต่ผมดูแล้วน่าจะคริส เอ้ย กล้องสั่น เดี๋ยวเอาเทคใหม่ เทคใหม่ โอเคครับ นี่ครับ เป็นหน่อ อะไรนะ ทีละคริสนะฮะ น่าจะคริสแล้วแหละ ส่วนไอ้หน่อด้านบนเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นฮะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคริสไม่คริสก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแชร์ประสบการณ์กันได้นะฮะ ส่วนนี้นี่เป็นเอสโตวีนะฮะ ผมปาดยอด โอ้โห ดูหน่อมาเต็มฮะ ถ้าใครอยากดูวิธีการปาดแบบนี้นะฮะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ <laughs> อาจจะขอเยอะไปหน่อยฮะ ถ้าใครติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากนะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดไปติดตามได้นะฮะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้นะฮะ โอเค แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า